มานะเจตสิก มานะเจตสิกคือความถือตัว ความทะนงตนได้แก่สภาพความถือตัวว่าเราสำคัญกว่าคนอื่น มีอาสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคือ อุณณติลัคโนมีการทะนงตนเป็นลักษณะ สัมปัคคะหาระโสมีการยกย่องตนและสัมปยุตธรรมเป็นกิจ เกตุกรรมยะตาปัจจุปัฏฐานโนมีความปรารถนาสูงเหมือนธงเป็นผล ทิฏฐิวิปปยุตตาโลภะปัฏฐานโนมีความโลภที่ปราศจากทิฏฐิเป็นเหตุใกล้ มานะคือความถือตัวนี้จำแนกเป็นประเภทใหญ่ได้สองประการคือ หนึ่ง อายาถาวมานะ ความถือตัวที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริง สอง ยาถาวมานะ ความถือตัวที่เป็นไปตามความเป็นจริง ความถือตัวทั้งสองประการนี้อาจแยกย่อยได้อีกเก้าประการคือ อายาถาวมานะ ถือตัวที่ไม่เป็นความจริงหกประการ ตัวเป็นคนชั้นสูงถือตัวว่าเป็นคนชั้นกลาง ตัวเป็นคนชั้นสูงถือตัวว่าเป็นคนชั้นต่ำ ตัวเป็นคนชั้นกลางถือตัวว่าเป็นคนชั้นสูง ตัวเป็นคนชั้นกลางถือตัวว่าเป็นคนชั้นต่ำ ตัวเป็นคนชั้นต่ำถือตัวว่าเป็นคนชั้นสูง ตัวเป็นคนชั้นต่ำถือตัวว่าเป็นคนชั้นกลาง ยาถาวมานะ ถือตัวที่เป็นไปตามความจริงสามประการ ตัวเป็นคนชั้นสูงถือตัวว่าเป็นคนชั้นสูง ตัวเป็นคนชั้นกลางถือตัวว่าเป็นคนชั้นกลาง ตัวเป็นคนชั้นต่ำถือตัวว่าเป็นคนชั้นต่ำ รวมมานะความถือตัวทั้งสิ้นเก้าประการ อายาถาวมานะ ความถือตัวที่ไม่ตรงความจริงละได้ด้วยโสดาปัตติมรรค ยาถาวมานะ ความถือตัวที่ตรงความจริงละได้ด้วยอรหัตตมรรค ความถือตัวนี้แม้จะถือว่าตนเป็นคนชั้นสูงกลางต่ำอย่างไรก็ตาม และการถือตัวนั้นจะเป็นไปตามความจริงหรือไม่ก็ตาม ข้อสำคัญอยู่ที่ว่าเห็นว่าตนเป็นคนสำคัญกว่าผู้อื่น ไม่ยินดีคบหาสมาคมกับใคร ไม่ต้อนรับใคร และไม่ยอมอ่อนน้อมแก่ใคร อติมานะดูหมิ่นท่าน สาลัมพะแข่งดี ถัมพะหัวดื้อ สาเถยะโอ้อวดเหล่านี้จัดเป็นมานะทั้งสิ้น อันหนึ่งถ้ามีการเปรียบเทียบระหว่างเรากับเขาขึ้นเมื่อใด และไม่ว่าการเปรียบเทียบนั้น เปรียบด้วยโคตร สกุล รูปสมบัติทรัพย์ ศิลปวิทยาการงานก็เป็นมานะทั้งสิ้น เจตสิกสามดวงที่กล่าวมาแล้วนี้ชื่อว่าโลติกะเจตสิกเพราะมีโลภะเจตสิกเป็นประธานและเป็นเจตสิกที่ประกอบเฉพาะในโลภะมูลจิตแปดดวงตามสมควรเท่านั้น คอควายโทจตุกะเจตสิกหมายถึงกลุ่มเจตสิกที่มีโทสะเจตสิกเป็นประธานมีอยู่ด้วยกันสี่ดวงคือโทสะเจตสิกอิสสาเจตสิกมัจฉริยะเจตสิกและกุกกุจจเจตสิกโทจตุกะเจตสิกนี้ย่อมประกอบในอกุศลจิตที่เป็นโทสะมูลจิตสองดวงตามสมควรเท่านั้นจะประกอบในอกุศลจิตประเภทอื่นเช่นโลภะมูลจิตหรือโมหะมูลจิตไม่ได้ต่อไปนี้จะได้แสดงสภาวะธรรมของโทจตุกะเจตสิกตามลำดับ โทสะเจตสิกคือความโกรธความไม่ชอบใจความประทุษร้ายได้แก่สภาพธรรมที่ประทุษร้ายในอารมณ์มีอาจสี่ประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคือจันทิกะลัคโนมีความดุร้ายหยาบกระด้างเป็นลักษณะอัตโนนิสยาทะหะนาระโสวามีการเผาที่อาศัยของตนเองเป็นกิจหรือวิสัปปานาระโสมีความกระสับกระส่ายพลุ่งพล่านเป็นกิจทุสานาปัจจุปัฏฐานโนมีประทุษร้ายตนและผู้อื่นเป็นผล อาคาตาวัตถุปาทัฏฐานโนมีวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความอาฆาตเป็นเหตุใกล้โทสะเจตสิกนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมมีสภาพดุร้ายเหมือนอสรพิษที่ถูกตีมีความกระสับกระส่ายเหมือนถูกวางยาพิษหรือมีการเผาที่อาศัยของตนเหมือนไฟไหม้ป่ามีการประทุษร้ายตนเหมือนศัตรูที่ได้โอกาสและโทสะนี้ย่อมอาศัยวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความอาฆาตก่อให้เกิด อาฆาตวัตถุอันเป็นเหตุใกล้ก่อให้เกิดโทสะนั้นมีสิบประการคือ อาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาได้เคยทำความเสื่อมเสียให้แก่เราอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขากำลังทำความเสื่อมเสียให้แก่เราอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาจะทำความเสื่อมเสียให้แก่เราอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาได้เคยทำความเสื่อมเสียให้แก่ผู้ที่เรารักอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขากำลังทำความเสื่อมเสียให้แก่ผู้ที่เรารักอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาจะทำความเสื่อมเสียให้แก่ผู้ที่เรารักอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาได้เคยทำคุณประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เราเกลียดอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขากำลังทำคุณประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เราเกลียดอาฆาตเขาเพราะคิดว่าเขาจะทำคุณประโยชน์ให้แก่ผู้ที่เราเกลียด อาฆาตที่เกิดขึ้นนอกจากฐานะทั้งเก้าประการดังกล่าวมาแล้วเช่นโทสะเกิดเมื่อเดินสะดุดหรือเหยียบน้ำเป็นต้นอาฆาตวัตถุสิบประการดังกล่าวมาแล้วนี้เป็นเหตุใกล้ให้โทสะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าโทสะจิตตตุปะบาทย่อมเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ประกอบด้วยโทมนัสในอารมณ์ทั้งหกและโทมนัสที่เกิดขึ้นในอารมณ์ทั้งหกนั้นย่อมแสดงว่าจิตกระทบกับอารมณ์ทั้งหกนั้นโดยสภาวะที่ไม่พอใจ การกระทบอารมณ์โดยสภาวะที่ไม่พอใจนี้ชื่อว่าปฏิฆะโทสะมูลจิตจึงชื่อว่าปฏิฆะสัมปยุตตังเพราะอาจว่าประกอบด้วยปฏิฆะคือประกอบกับโทสะเจตสิกเพราะกระทบอารมณ์อันไม่พอใจโทสะมูลจิตหมายรวมถึงจิตที่มีความไม่ชอบใจเสียใจกลุ้มใจหงุดหงิดรำคาญใจโกรธเกลียดกลัวเป็นต้นด้วยเมื่อโทสะเกิดแล้วพยาบาทย่อมเกิดดังในกรรมบทที่เป็นมูลทั้งหลายพระพุทธองค์ตรัสว่าโทโสโหติโทสะย่อมเกิดพยาปาโทโหติพยาบาทนี้ย่อมเกิดย่อมแสดงให้เห็นว่าโทสะย่อมเป็นมูลให้เกิดพยาปาทะที่ชื่อว่าพยาปาทะเพราะอาจว่าเป็นเหตุให้ถึงความชิบหายคือเข้าถึงความเสียแห่งจิตหรือเพราะอาจว่าทำให้ระเบียบกิริยามารยาทอวัยวะร่างกายและประโยชน์เป็นต้นให้ถึงความพินาศไปแต่โดยเนื้อความแล้วพยาปาทะก็คือโทสะนั่นเองดังนั้นโทสะจึงมีชื่อเรียกว่าปฏิฆะหรือพยาปาทะก็ได้ อิสสาเจตสิกอิสสาเจตสิกคือสภาพที่ไม่พอใจในสมบัติหรือคุณความดีของผู้อื่นมีอาจสี่ประการโดยเฉพาะลักษณะที่จตุกะคือปาราสัมปัตตีนัง อุตสูยานาลักษณามีความริษยาสมบัติของผู้อื่นเป็นลักษณะตัดเทวะอาณาพิรติรสามีความไม่ยินดีในสมบัติผู้อื่นเป็นกิจตัดโตวิมุขภาวะปัจจุปัฏฐานามีการเบือนหน้าหนีจากสมบัติผู้อื่นเป็นผลปาราสัมปัตติปะทัฏฐานามีสมบัติของผู้อื่นเป็นเหตุใกล้ความไม่พอใจในสมบัติหรือคุณความดีของผู้อื่นถ้าเป็นเพียงความไม่พอใจด้วยเห็นว่าไม่ใช่ของตนแล้วก็ไม่มีโทษแต่ถ้าไม่พอใจด้วยเห็นว่าผู้อื่นนั้นไม่ควรจะมีแล้วย่อมชื่อว่าริษยาจึงจะมีโทษและเป็นสภาพของอิสสาพึงเห็นว่าสภาพของอิสสานี้เป็นภาวะที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของสัตว์จึงย่อมจะผูกพันสัตว์ไว้ในภพน้อยใหญ่ ซึ่งเรียกว่าสภาพธรรมที่ผูกสัตว์นั้นว่าสัญโยชน์อันได้แก่อิสสาสัญโยชน์ หมายเหตุภพน้อย คือกามภูมิสิบเอ็ดภพใหญ่คือรูปภูมิสิบหกและอรูปภูมิสี่ มัจฉริยะเจตสิก มัจฉริยะเจตสิกคือความตระหนี่ได้แก่สภาพความหวงแหนทรัพย์สมบัติหรือคุณงามความดีของตนมีอาสีประการโดยเฉพาะลัคนาที่จตุกะคือ อัตตโนสัมปัตตินัง นิคูหานารักขนังมีความหวงแหนสมบัติของตนเป็นลักษณะเตสังเยวะปะเรหิสาธารณภาวะ อักขามานาราสังมีการไม่ชอบให้สมบัติของตนเป็นสาธารณะแก่ผู้อื่นเป็นกิจสังโกจนะปัจจุปัฏฐานังวามีการบูดเบี้ยวหน้าเป็นผล กุกันจุกาตาปัจจุปัฏฐานังหรือมีความเหนียวแน่นเป็นผลอัตตสัมปัตติปัฏฐานังมีสมบัติของตนเป็นเหตุใกล้ มัจฉริยะหรือความตนีมีห้าประการคือ หนึ่ง อาวาสมัจฉริยะได้แก่ตระหนี่ที่อยู่อาศัย สอง กุลมัจฉริยะได้แก่ตระหนี่ตระกูล สาม ลาภมัจฉริยะได้แก่ตระหนี่ลาภ สี่ วันนะมัจฉริยะได้แก่ตระหนี่วันนะหรือความงาม ห้า ธรรมมัจฉริยะได้แก่ตระหนี่ความรู้ธรรมอธิบายอาวาสมัจฉริยะคือตระหนี่ที่อยู่อาศัยนั้นนอกจากจะหวงแหนที่อยู่อาศัยอันได้แก่อาคารบ้านเรือนกุฏิวิหารแล้วแม้หวงที่นั่งที่นอนที่ยืนที่เดินก็ชื่อว่าอาวาสมัจฉริยะกุลมัจฉริยะคือตระหนี่ตระกูลได้แก่การที่ภิกษุหวงตระกูลอุปัฏฐากไม่ยินดีให้ภิกษุอื่นไปรู้จักคุ้นเคยกับอุปัฏฐากของตนและสำหรับฆราวาสการกีดกันพวกพ้องวงตระกูลของตนไม่ให้เกลือกกลั้วพัวพันกับตระกูลอื่นก็ชื่อว่ากุลมัจฉริยะแต่ถ้าการกีดกันนั้นเพราะเห็นว่าบุคคลตระกูลอื่นนั้นเป็นอันธพาลชนก็ไม่เป็นกุลมัจฉริยะ ลาภมัจฉริยะคือตระหนี่ลาภได้แก่การหวงแหนวัตถุสิ่งของอันเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเมื่อผู้อื่นมาขอก็มีความหวงแหนไม่ให้ปันตามสมควรชื่อว่าลาภมัจฉริยะแต่ถ้าผู้มาขอวัตถุสิ่งของอันเป็นลาภนั้นเป็นอันธพาลชนผู้ไม่ให้ลาภก็ไม่ชื่อว่าเป็นลาภมัจฉริยะวันนะมัจฉริยะคือตระหนี่วันนะวันนะมีสองอย่างคือสรีระวันนะและคุณนะวันนะ หนึ่ง สรีระวันนะมัจฉริยะหมายถึงความอยากให้มีรูปร่างสวยงามเฉพาะตนผู้เดียวไม่ยินดีในความสวยของผู้อื่นแม้ได้ยินใครกล่าวคำยกย่องความสวยงามของผู้อื่นก็ไม่พอใจฟังดังนี้ชื่อว่าสรีระวันนะมัจฉริยะสอง คุณนะวันนะมัจฉริยะหมายถึงหวงแหนคุณงามความดีไว้เฉพาะตนแม้มีผู้สรรเสริญคุณงามความดีของผู้อื่นก็ไม่พอใจฟังดังนี้ชื่อว่าคุณนะ วันนะมัจฉริยะธรรมมัจฉริยะคือตรณีธรรมได้แก่ความหวงแหนปริยัติธรรมมีการศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาต่างๆไม่ต้องการให้ผู้อื่นรู้ตามที่ตนรู้ชื่อว่าธรรมมัจฉริยะ